สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเฮ็ดสอบน้อยก็พ่อแบกไหว เฮ็ดสอบใหญ่ก็จมบ่ยกขึ้นเราบ่ได้ มื้อนั้นแหละครับผม คนเก่าไปคนใหม่มา พี่น้อง เวียนกันตากอยู่ศาสตร์นี่แหละ อันผู้ใดไหวก็ได้ตากก่อน ผู้ใดช้าก็บ่ได้ตากง่าย มื้อนั้นแหละพี่น้องสอบเข้าเพิ่นไหม มันสิโจมขึ้นไปสอบถอยอีหยังนี่ จมว่ามันหนัก หันบ่ใส่เต็มมันก็บ่มีสอบให้พี่น้องคุมื้อในใบละห้าบาท ทอแขนจิ้วนี่ เสียค่าสอบปีละพันสองพัน อ้าว คือจังว่าข่าวนึงคือว่าพินข่าวนึงคือว่าบูม <laughs> พินบูมพี่น้องเพิ่นเขียนชื่อเพิ่นไว้ ข่าวหนึ่งก็เขียนพินข่าวหนึ่งก็เขียนบูม ญาติหลงเจ้าของ <laughs> นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิต วิถีชีวิตของคนอีสาน ตากเข่าพี่น้องนี่คือช่วงเอามาตาก ช่วงเกี่ยวเกี่ยวมาแล้ว นี่คือช่วงตากตากเข่าแห้งแล้วก็กรอกใส่กระสอบ เออ ห่วย พ่อหาเดือนมาเหรอ อีกสี่เดือนกับอีกยี่สิบแปดมือพี่น้องว่านอีก เวียนไปเวียนมาอีสานนี่แหละพี่น้อง วิถีอีสาน มื้อนี้ผมบ่ได้มาตากรอเมมพี่น้องเพิ่นจองก่อน เพิ่นมาจองเมมที่หลังผมผมจองก่อนพี่น้องอันนี้ผู้ที่สามเด้นี่ เนาะพี่น้องเนาะเออเพิ่นว่า สมัยกูเมื่อเพิ่นว่าหากินรอเมม นะพี่น้องสมัยก่อนคนย่านเมมเด้ สมัยกูเมื่อเนี่ยเรียนเขาหาเมมพี่น้อง อ่า ตอกตักเขารอเมมนี่แหละพี่น้องเอ้ยคนจังบ่มาไก่บ่มาลัก ไอ้พี่หลอกให้หายนะครับแถวนี้พี่น้อง เนี่ยมันขึ้นมาเอ้ยเป็นตาย่าน หมาก็หอนพ่อหมา เออ จิกะมวยใจสอยามาเด้อ พอเห็นพี่น้องเพิ่นก็เมนในคลิปเนาะเพิ่นว่าข่อยว่าไปดอกบ้านเจ้าพี่หลอกให้ไปนะ ก็แสดงว่าเคยมาว่าซั่น <laughs> มันเคยมาพี่น้อง บ้านเจ้าคือพี่หลอกให้ทำไมนะเพราะใจสวดไปนะ ก็แสดงว่าผู้นั้นเคยมา <laughs> เคยมาเรียนที่ดอกบ่ได้มาลักเขาดอกพี่น้องสมัยกูเมื่อเพิ่นมาลักเขาเพิ่นว่า เป็นบ่ลักเขาลักน้ำดอก เมื่อสมัยแล้วนะครับผมเพราะว่าสู่มือเนี่ยพี่น้องกับผมปีเนี่ยนะครับปีสองห้าหกหกเนี่ยคนเนี่ยเขาหลาย หลายสู่คนพี่น้องครับผมอย่าไปลักให้มันเมื่อย นะพี่น้อง หันผมมีกินแท้ๆมาหาผมเด้อ ผมให้อยู่สอบสองสอบ ไม่มีจริงๆนะครับพี่น้องผมมีอีหลีขอไปกินนะครับผมให้อีหลีนะครับแต่ว่าจะเอาไปขายเรียกซื้อน้องอื่น กับพ่อ <laughs> จะไปขายซื้อมามาซื้อปลากระป๋อง โอ้ยขอประเทศหน้าพี่น้องมาหาพ่อเยโสเด้อให้กินอีหลีบ่ตัว แต่ว่าก็บ่ให้หลายบ่ได้ดอกเพราะว่าอันไปตัวพี่น้องหลาย อันก็ปูบ่เห็นบ่
กระปูค่ะ
โอ้พี่น้องครับผม ปาด
ขนาดกระปูซับ
พี่น้องครับผม
นะ
จะเชื่อหรือไม่เชื่อพี่น้อง มึงในสายตาก็ได้ เกือบร้อยสอบป่ะนี่
ประมาณห้าสิบสอบ
ฮะ
ประมาณห้าสิบสอบ
อันให้เรียกประมาณห้าสิบเนี่ยเนาะ พี่น้อง ก็ปลูกให้เต็มสามถังสีที่ถังสีประมาณห้าสิบ อันเรียกว่าน่าจากไรพี่น้องอย่าไปถาม
เดือนหน้าเตาอีกยุคปีหนึ่ง
หน้าเศร้าอีกไม่ได้น้อยปีนี้เห็นหน้าประมาณจากไรปีนี้
บ่ได้ดอกตั้งยี่สิบสามสิบนี่ละ
ยี่สิบสามสิบเป็นห้าสิบเนาะ เออพี่น้องเนี่ยนะครับผม ขนาดเขาปลูกพี่น้องมึงเอาโลดกับผมนี่ หันผมตัวพี่น้องกับบ่เสียเลยพี่น้องเห็นกับสายตาเนาะ เขาปลูกอีหลีพี่น้องประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบกระสอบอันนี้กอกระแล้วพี่น้องยังเหลืออีก อ้อมเมียมแล่นเต้นอยู่พี่น้องผมนี่ นะครับผม ยังเหลืออ้อมเมียมอยู่นี่พี่น้องก็ปลูกหมดเลยมั้งนี่
บ่ค่ะ
โอ้บ่ขาดไปนะพี่น้องโอ้พี่น้อง
เจ้าน้ำ
อันนี้ก็ปลูกประมาณห้าสิบหกสิบปุ๋ย เขาจินนี่บ่หลายเด้อพี่น้องเพิ่นว่าประมาณจักสิบห้าสิบหกตันนี่ล่ะไปนะ <laughs> นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าวิถีอีสาน เฮ็ดหน้ายากพี่น้องขายได้เท่าไหร่เป็นกำไรเบิด ทุนอย่าถามหาพี่น้อง กำไรร่วนๆเพิ่นว่า อย่าถามหาทุน ขายได้เท่าไดก็ตาม ผมถามพี่น้องเมื่อวานว่าขายได้แสนหก หน้าเท่าไรพี่น้องหน้าบลายกับหน้าสิบแปดไรขายได้แสนหกหมื่น เพิ่นว่าได้กำไรล้วนๆพะนะ ทุนอย่าไปถามหามัน ขายได้ก็คือกำไรพี่น้องอ่ะ ฝากคนข้าไปยังพวกอธิมาจอบหลักเด้อ อย่ามาแท้ๆพี่หลอดปากกย่อมให้ให้เป็นตาหนายพี่น้อง พี่หลอกให้ตัวนะครับผมแต่ว่าบ่กัดแต่ว่าหมาวัดให้อีหลีพี่น้อง <laughs> หมาวัดประมาณจักสามสิบตัวนี่พี่น้องอย่ามาด้วยครับ อย่ามาโดยเด็ดขาด ถ้าหมาหุ้มสีกจะไม่รับผิดชอบ พี่น้องหมาหลายหมาให้พี่หลอกพี่หลอกก็ให้ครับพี่หลอกพี่หลอกให้แต่ว่าบ่กัดพี่น้อง แต่ว่าหมานี่ให้กัดเนี่ยครับผม อ่าเป็นตายานตากลัว <laughs> แต่ว่าเขียนมาพินบูมนี่คนละขางนี่ที่ล่ะ พี่น้องนะผมนี่ผมพินบูม ไอ้ผู้หนึ่งซื้อพินผู้หนึ่งซื้อบูมเขียนคนละข้างไว้มันยังบ่หลงกัน <laughs> พินบูมหมดเลยพะนะ <laughs> โอ้ยนี่พี่น้องครับผม กระสอบก่อพี่น้องเอ้ย จะมาจีแบกเกิน เสียวเล่าใส่ๆเลยเขาหลายไปนี่ โอ้ นี่พี่น้องครับผม อยู่นี่เอาเส้นเหล้า กับบ่เหมือดเพราะว่ามีอีกอยู่เหลือเอาขึ้นไปแล้วสองสุด สุดละประมาณบ่ต่ำกว่าสามตันแม่นบ่ น่าจะใช่เด้เนาะ เอาขึ้นไปแล้วพี่น้องเหลืออยู่อีกสุดหนึ่งพี่น้องอยู่อีกหน้าอีกสามถุงบ่ท่านเกี่ยว เงินสองสามแสนพี่น้องบ่ต้องบ่ฮอดบ่ถึงดอก หลายๆก็นั่น แต่ทุนบ่ต้องถามหาครับผมกำไรล้วนๆนะครับผม กำไรล้วนๆ อย่าถามหาทุนแท้ๆทุกอย่างทุกกระสอบอยู่นี่คือกำไรหมดพี่น้อง อย่าไปว่าทุนอยู่ไส เพิ่นว่าเฮ็ดหน้าบ่ให้ถามหาต้นทุน เฮ็ดได้ขายได้ก็คือกำไรทั้งนั้น พี่น้องเนาะ กำไรล้วนๆอย่าถามถึงต้นทุนเลย <laughs> กระสอบพี่น้องเอ้ยกระสอบน้ำตาลครับผม บ่สอบละห้าสิบโลผมบ่น่ะ เขาปลูกอยู่นี่บ่ต่ำกว่าห้าสิบถุงปุ๋ยพี่น้อง นี่ครับผม หันดิตัวพี่น้องพี่น้องกันสีเสียว่าก็ปลูกอีหลีเนาะ เพื่อที่เป็นบ้าให้เขาง่ายไปนี่ขึ้นเราพี่น้องแบกเอ๊ะเคยได้บ่พี่น้องเออนะครับผม ผู้เคยเห็นหน้าสิหัวว่าการกรอกกระสอบในลักษณะนี้ก็คือไปเฮ็ดข้าวปลูกพี่น้อง เออข้าวพันธุ์เอาไป ปั้นเอาไปคัดให้ลงสีเพิ่นเป่าขี้ฝุ่นออก ให้มันสะอาดพี่น้องบัดยามวาน มันจังบ่ไงมันจังบ่คายเพิ่นว่าเออจ้างเพิ่นวานเพิ่นก็ลดราคาลงเด้หันว่าเขาปั้น หันว่าเขาไปคัดออกหันว่าเขาตักจากเหล้าเพิ่นว่าเพิ่มอีกสอบละสิบบาทเพิ่นนะ มันคายมันไงพี่น้องผมจ้างพี่กายนี่ละ อันเขาเจ้าอันไอ้ปั้นบ่บ่หันหันบ่ปั้นเพิ่มอีกสิบบาทเด้อพะนะ โอ้ย มาจ้างว่าเถอะบัดนั้น มันค่ายพะนะเพิ่นว่าพี่น้อง หาเอาไปปั้นในโรงสีเพิ่นคัดเขาเพิ่นปั้นเขาออกให้มันสะอาดมันบ่มีค่ายก็ราคาหนึ่ง ถือกว่ามาแน่ หันบ่ปั้นตักจากเราเลยมันค่ายขอเพิ่มอีกสองละสิบบาท นี่ครับพี่น้อง พินบูม และบูมพินพะนะ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องดีมีประโยชน์ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณทั้ง หกแสนพี่น้องหกแสนสี่หมื่น ก็แล้วกันนะครับผมเนาะ อยู่ดีไม่แห้งพี่น้อง นอนเฝ้าเขารอเมมหมาหอน ย้ำนะครับขี่ขโมยอย่ามาเด้อ พี่หลอกให้แต่ว่าบ่กัด แต่ว่าพี่น้องหมาอยู่วัด ให้กัดพร้อม นะครับผมอยู่ดีไม่แห้งขอบคุณทุกกำลังใจครับผมสวัสดีครับ